9 เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมนแม็กซ์ในปี 2005 1. ชื่อของอุลตร้าแมนแม็กซ์มาจากคำว่า Maximum 2. การออกแบบของอุลตร้าแมนแม็กซ์มีต้นแบบมาจากอุลตร้าเซเว่น และอุลตร้าเซเว่น21 นั่นเอง 3. อุลตร้าแมนแม็กซ์เป็นอุลตร้าแมนตัวที่ 2 ที่ลำแสงอุลตร้าบีมของเขาออกจากแขนซ้ายแทนที่จะเป็นแขนขวา โดยตัวแรกคืออุลตร้าแมนเซิร์ช 4. สัตว์ประหลาดและมนุษย์ต่างดาวในเรื่องของอุลตร้าแมนแม็กซ์เคยปรากฏมาแล้วในอุลตร้าแมนและอุลตร้าเซเว่น 5. อุลตร้าแมนแม็กซ์สามารถขยายร่างได้ถึง 900 เมตร ในการต่อสู้กับกิก้าเบอร์เซิร์ก 6. เสียง Power Time หรือเสียงจับเวลาของอุลตร้าแมนแม็กซ์มีต้นแบบมาจากเสียง Color Timer ของอุลตร้าแมนทิก้าที่ถูกเร่งจังหวะขึ้น 7. เสียงร้องของอุลตร้าแมนแม็กซ์พากย์โดยคุณคาซึยะ นาไก 8. หลังจบซีรีส์ของอุลตร้าแมนแม็กซ์เสียงพูดของอุลตร้าแมนแม็กซ์ก็พากย์โดยนักแสดงหลายคน แต่เสียงร้องยังคงใช้เสียงของคุณคาซึยะ นาไกดังเดิม 9. อุลตร้าแมนแม็กซ์เป็นอุลตร้าแมนเฮเซตัวแรกที่มีอาวุธเสริมหรืออุปกรณ์เพิ่มพลังคือแม็กกาแล็กซี่และผู้ออกแบบอุลตร้าแมนแม็กซ์คือคุณฮิโรชิ มารุยาม่าเห็นหลายคนคิดถึงเลยเอามาซะหน่อย